สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดจะอัปโหลดในวันที่เช้าวันที่ สิบสาม นะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมาก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อนำเสนอสิ่งดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลให้ทุกๆท่านที่สนใจเข้ามารับชมไอ้รับทราบบ้างแล้วก็เป็นประโยชน์บ้างนะครับผมอ่าฟุตบอลเกาโชซีเรียอาอิตาลีนัดเปิดสนาม สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในฤดูกาลนี้จะเริ่มคิกออฟกันแล้วนะครับผม ก็อยู่ในช่วงพร้อมๆกันกับลีกอังกฤษแล้วก็ลีกสเปนนะครับ อยู่ในช่วงเดียวกันเป๊ะเลยอ่าวันที่แทบจะเป็นวันที่เดียวกันเลยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์นะสิงหาคมนะครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับ เจนัวนะครับ เจนัวต้อนรับการมาเยือนของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานก่อนเลยนะครับอ่าคู่ที่สองนะครับ ปาม่านะครับ ตรงอ่าตรงกับเวลา ห้าทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับอืมแอดไม่แน่ใจนะครับว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่หรือว่าอย่างไร แอดไม่แน่ใจนะแอดจะใช้โลโก้นี้ไปก่อนครับ <laughs> ฟิออเรนติน่าแต่ก่อนแอดเคยเป็น เอฟ ซี นะครับสมัยนู้นสมัยมีนักเตะคนหนึ่งของอาร์เจนตินานะครับศูนย์หน้าอาร์เจนตินาเคยเคยเคยตามเชียร์ฟิออเรนติน่าในช่วงนั้นแหละครับเอมโปลีนะครับคู่ที่สามตรงกับวันอาทิตย์เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าก็วันเสาร์แหละครับข้ามมาสักหน่อยหนึ่งก็เป็นวันอาทิตย์ละต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับอ่าคู่ที่สี่นะครับ เอซีมิลานนะครับต้อนรับการมาเยือนโตริโน่นะครับตรงกับเวลาเดียวกันกับเอมโปลีแล้วก็มอนซ่านะครับวันอาทิตย์ตีหนึ่งสี่สิบห้าข้ามมาเวลาปกตินะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับโบโลญญาต้อนรับการมาเยือนของอูนิเนเซ่นะครับอ่าอีกหนึ่งคู่นะครับห้าทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับเวโรนานะครับต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับอืมกายาลี่นะครับตรงกับวันจันทร์แล้วครับก็ก็วันอาทิตย์นั่นแหละครับก็ก็ข้ามข้ามไปหน่อยนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่ดึกนะครับต้อนรับการมาเยือนของโรม่านะครับมาป่าโรม่านะครับคู่ต่อไปนะครับวันเวลาเดียวกันนะครับลาซิโอนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวเนเซียนะครับอืมพอวันจันทร์นะครับวันจันทร์เวลาปกติเลเช่นะครับต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตานะครับผู้ที่ทำให้ลิเวอร์พูลอกหักในฤดูกาลที่แล้วในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับคู่สุดท้ายนะครับตรงกับวันอังคารนะครับข้ามไปหน่อยของวันจันทร์นะครับทุกคนวันอังคารนะครับยูเวนตุสนะครับต้อนรับการมาเยือนของโคโมนะครับอ่าติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับเริ่มเข้มข้นกันมาทุกขณะแล้วอ่ะฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แอดด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ